ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ที่ดิน ที่เราจะมาดูกันแล้วนะครับ นี่เป็นถนนสุวรรณศรนะครับ ด้านนี้คือจังหวัดสระแก้วนะครับ ตอนนี้ไปปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินจะอยู่ประมาณกลางๆระหว่างจังหวัดกบินทร์บุรีกับอำเภอสระแก้วนะครับ ที่ดินติดถนนสุวรรณศรนะครับแต่ว่ามีระยะ ที่กันเอาไว้ประมาณ20เมตรนะครับแนวเสาไฟ จากถนน ห่างกัน20เมตรนะครับ ด้านหน้าข้างๆของที่ดินจะมีปั๊มพีทีนะครับ ที่ดินอยู่ข้างหน้าเรานี่ครับ เป็น อาคาร2ชั้นนะครับมีห้องประมาณ30ห้องนะครับ มีผู้เช่าเช่าอยู่นะครับ มีผู้เช่าเช่าอยู่ นี่คือหลักที่ดินนะครับ คือแนวนี้เลย แนวด้านนี้ไปนะครับ แล้วก็ จะยาวเข้าไปอยู่หลังตึกอีกนะครับ เฉพาะตัวอาคารนี่ ก็การก่อสร้างก็ หลายบาทเลยนะครับและที่ดินที่ติดถนนสุวรรณศรตรงนี้ก็ ราคา ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่เจ้าของขายในราคา ถูกนะครับเพราะว่า ท่านเจ้าของแก่แล้วนะครับ ก็อายุ เยอะแล้วอยากจะขายแล้วก็แบ่งให้ลูกหลานนะครับ อาคารที่สร้างก็ แข็งแรงได้มาตรฐานเลยนะครับ ดูจากสภาพอาคารแล้วยัง ใหม่ๆอยู่เลยนะครับ มีรั้ว ลวดหนามกั้นด้านหน้านะครับ แล้วก็มีผู้เช่า ตอนแรกผมจะบินโดรนนะครับแต่ว่า ลมแรงแล้วก็ฝนจะตกนะครับ ก็ รีวิวเบื้องต้น ถ้าท่านใดสนใจก็นัดชมที่ดินได้นะครับ แปลงนี้ขาย ลดราคานะครับ เพียง20ล้านบาทนะครับที่6ไร่บวกอาคาร1อาคารห้อง30ห้องนะครับ สภาพดีครับ ถ้าท่านใด สนใจลงทุนหรือเก็บ ทำธุรกิจนะครับแปลงนี้ ราคาไม่แพงครับ สวัสดีครับ